PSG ขึ้นหน้าหนึ่งโซเชียล โพสต์เชียร์ทีมชาติไทย ในฐานะเจ้าภาพซีเกมส์ 2025 สร้างความประหลาดใจให้แฟนกีฬาไทยอย่างมาก เมื่อสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งยุโรป ปารีสแซงต์แชร์แมง PSG จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส โพสต์ข้อความสนับสนุนประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกมส์ 2025 ผ่านสื่อโซเชียลของสโมสร โดย PSG ระบุข้อความว่า จากปารีสถึงกรุงเทพ เราขอให้คุณโชคดีในการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ในบ้านของพวกคุณ #PSGTH ทำให้แฟนกีฬาไทยและแฟนบอลของ PSG ร่วมแห่กดไลค์และแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก สร้างกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ทันที สำหรับการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ปี 2025 ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการ มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โดยจะมีการชิงชัยกว่า 40 ชนิดกีฬาในหลายจังหวัดทั่วประเทศ การที่สโมสรระดับโลกอย่าง PSG ออกมาโพสต์สนับสนุน จึงถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดพิเศษสำหรับแฟนกีฬาไทยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่